เราเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรม มีประวัติศาสตร์ และมีจุดยืน จุดยืน ต่างๆก็เปลี่ยนพัฒนา กันมาตามยุคสมัย แต่ จุดยืนนั้น ก็มาจากวัฒนธรรม มาจากค่านิยม ของประเทศไทย ซึ่งมีเอกลักษณ์ของตนเอง จะเห็นได้ว่าในประวัติศาสตร์ หลายๆอย่างเอกลักษณ์ ค่านิยมของประเทศไทย ในความ ภูมิใจในความเป็นคนไทยในการรักประเทศชาติ เสียสละกับประเทศชาติและ หวังดีที่จะพัฒนาประเทศก็มีมานานแล้วทุกยุคทุกสมัย ประเทศเราอย่างที่บอกแล้วก็มีจุดยืน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ หรือจุดยืนต่างๆของโลกซึ่งวุ่นวาย เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปมา เป็นขั้วเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็มีอยู่ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเรานึกถึง จุดยืนวัฒนธรรมค่านิยมผลประโยชน์ของประเทศเรามันก็จะเป็น จุดเรียกว่าอะไร จุดยืนของเราเอง ที่จะ เห็นความเปลี่ยนแปลงและจัดการกับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในการรักษาพระราชไมตรี หรือ ป้องกันผลประโยชน์และประชาชนของเรา